สวัสดีครับวันนี้ ช่างเด่นวาไรตี้จะพาเพื่อนร่วมเดินทางไป ยังจังหวัด พิจิตรนะครับโดยใช้เส้นทางสายเชียงใหม่ ไปลำปางแล้วก็ไปตากนะครับวันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะครับเปลี่ยนเส้นทาง ก็ ค่อนข้างไกลหน่อยแต่ก็ ถนนหนทางก็สะดวกกว่าทางทางไปจังหวัดแพร่นะครับไม่ต้องขึ้นเขาสูงวิ่งยาวนะครับสี่เลน วิ่งยาวตลอดนะครับวันนี้ก็มาเริ่ม มาเริ่มตรงที่ ทางสี่แยกนะครับสี่แยก ข้ามแม่น้ำวังมาจังหวัดลำปางนะครับก็เราก็เลี้ยวขวาเลยนะครับก็ วิ่งตรงมาเลยครับมาเรื่อยๆครับ พุ่งพุ่งยาวไปนู่นเลยครับ อำเภอเถิน เถินแล้วก็ ไปจังหวัดตากนะครับไปจังหวัดตากตากก็เข้าสุโขทัยนะครับ สุโขทัยก็พิษณุโลก ก็วันนี้จะไปสิ้นสุดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สี่แยก ทางมาสุโขทัยนะครับ สี่แยกใหญ่นะครับ อันนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับก็สี่เลนสี่เลนยาวตลอดนะครับ ครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีเขาไม่มีอะไรนะครับก็จริงๆทางสายนี้ มันเป็นเส้นทางวิ่งระหว่างภูเขานะครับก็ วิ่งค่อนข้างสบายนะครับสบาย ไม่เหมือนทางสายอำเภอลองเขาอำเภอลองจังหวัดแพร่เนี่ยถ้าเรามาจากทางเอ่อถ้าเราถ้าเราจะไปทางอุตรดิตถ์เนี่ย เพื่อที่ไปพิษณุโลกเนี่ย ถนนเขาจะสูงช่วงอำเภอลองนะครับ ก็ สูงมากนะครับโคดเคี้ยวแล้วก็ ตอนนี้ทางการเขาก็กำลังทำการขยาย เป็นสี่เลนเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ไปชนข้างบนเขานะครับแต่ก็ค่อยๆทำไปนะครับแต่ ต้องใช้ความระมัดระวังแต่ว่า สายจังหวัดตากเนี่ยวิ่งสบายนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับสองข้างทางก็สวยนะครับวิวสวยๆครับ ค่อยๆขับไปนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ วันนั้นเดินทางก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็แดด แดดก็ไม่ค่อยมีครับ จริงๆมีช่วง ช่วงพักหลายที่มากครับ แต่เราก็ตัดออกไปเนาะ ช่วง ที่ไปไหว้พระ เอ่อที่วัดบรมธาตุนะครับ จังหวัดตาก แล้วก็ไปแวะศาลสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่ จังหวัดตากเหมือนกันนะครับ ก็ เราก็ตัดไปนะครับ ก็เอาเฉพาะช่วงที่เราเดินทางเนาะ ก็จะมีด่านตรวจ เป็นระยะระยะนะครับ อืม แล้วก็ที่สำคัญก็ ให้ระวังกล้องด้วยนะครับ <laughs> ก็จะมีกล้องนะครับ ตรวจจับ แล้วก็มีรู้สึกจะมี มีทางหลวงนะครับ มีตำรวจทางหลวงคอยส่องกล้อง ตรงเกาะกลางนะครับ <laughs> หูตาต้องไวครับ ไม่งั้นต้องมาเคลียร์กันทีหลังเหนื่อยครับ อืม ส่วนมากก็จะเกาะ เลนกลางนะครับ วิ่งครับ แต่ช่วงขึ้นเขามันมี ฝั่งละสองเลนก็เราก็จะเกาะซ้ายนะครับ พอเราขับกันไม่ค่อยเร็วนะครับแปดเก้าสิบ เต็มที่นะครับ อืม เนี่ยครับวิวสวยๆครับ สองข้างทางสวย แต่เขาไม่สูงนะครับวิ่ง เพลินเพลินมาก แต่ว่าจะเสียเวลาห่างกัน ระหว่างสายอุตรดิตถ์เนี่ยประมาณ คิดหยาบๆก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงได้เนาะ เทียบกับเวลานะครับ ทางนี้ก็จะยาวกว่า แต่วิ่งสบายกว่านะครับ ช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะก็เลยรถ ขนส่งอะไรก็ไม่ค่อยเยอะ ช่วงเศรษฐกิจดีๆนะครับ ก็ถนนสายนี้ก็รถ ขนส่งเยอะมากครับ รถพ่วงรถบรรทุกครับ เยอะ วิ่งกันให้ขวักเลย ช่วงนี้ก็จะเบาๆหน่อยนะครับ รอ ฟ้าเปิดนะครับ <laughs> อะไรดีๆมาก็รถก็คงจะคึกคักเหมือนเดิมอย่างสมัยก่อนนะครับ ก็ได้แต่เอาใจช่วยกันเนาะให้ประเทศไทย กลับเข้าไปสู่ยุคศรีวิไลนะครับ อะไรก็ดีนะครับ เศรษฐกิจดีนะครับ การเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของประชาชนก็จะดีนะครับ นะครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่พ้นเขต จังหวัดลำปางเลยนะครับเนี่ย นี่ยังไม่พ้นนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่เอ่อที่บอกมาครับ รถ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะมัน เศรษฐกิจมันชะงักเนาะก็เพราะเกิดภาวะนี่แหละ โรคระบาดอะไรนะครับ การค้าการขายอะไรก็ชะลอ รถขนส่งก็เลยเบาๆหน่อยนะครับปกติสายนี้รถขนส่งจะนิยมวิ่งมากนะครับเพราะมันจะวิ่งยาวไปถึงนู่นนะครับลงไปภาคกลางครับ เอ่อลำปาง จังหวัดตาก กำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าภาคกลางเลยครับ เป็นเส้นทางที่ นิยมใช้ในการขนส่งนะครับเพราะมัน มัน มันไม่ขึ้นเขานะครับมันวิ่งระหว่างภูเขานะครับ ก็วิ่งสบาย รถขนส่งก็วิ่งสบายนะครับ เพราะมันไม่ขึ้นเขา ไม่ใช้กำลังมากก็ไม่เปลืองน้ำมันมากนะครับ และไม่อันตรายด้วยนะ ช่วงนี้จะเริ่มแล้วครับเริ่ม เริ่มมีเขาหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่สูงครับ อืม อันนี้เดินทางวันหยุดนะครับในวันเสาร์เนาะก็เลย ปกติวันหยุดนี้รถจะเยอะนะครับอืมอย่างที่ว่าแหละครับเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเนาะอืมเห็นใจทุกฝ่ายครับ รัฐบาลก็พยายาม พยายามเต็มที่ครับพยายามทุกหน่วยงานเนาะช่วยเหลือกันนะครับ อย่างเราประชาชนก็ต้องช่วยเหลือรัฐบาลด้วยการ ให้ความร่วมมือนะครับ มีการป้องกันนะครับ นะครับเขาสวยครับ สวย ทิวทัศน์สวยครับ แต่ขับบางทีก็ต้องระวังสองข้างทางด้วยนะครับบางทีมีรถ เอ่อ โผล่ออกมานะครับรถชาวบ้านนะครับจากซอยข้างๆนะครับ ต้องคอยระวัง บางทีชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับครับ อย่างคนแก่อย่างอะไรเงี้ยครับ เมื่อกี้ก็เจอด่านนะครับเนี่ยครับป้ายจังหวัดตากเนี่ย พุ่งตรงไปเลยนะครับ มันจะมีทางแยกไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ เมื่อกี้ครับ ทางไปทุ่งเสลี่ยมก็เคยไปนะครับก็สวยครับวิวข้างทางสวยมากแต่มันก็จะเป็นเขาหน่อยๆแต่มันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ สวยสายทุ่งเสลี่ยมนะครับ มันไปได้หลายทางครับ เอ่อ เส้นทาง เส้นทางไปพิษณุโลกนะครับ พิจิตรนะครับ ไปทางผมที่ก็คือพิจิตรนะครับ <laughs> ครับก็ กฎกติกาการใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ อย่างเรา ปกติก็วิ่งเลนซ้ายนะครับ ก็ เลนขวาก็มีไว้แซงนะครับ พอแซงเสร็จแล้วก็ตีไฟเลี้ยวนะครับเพื่อที่ตบเข้าซ้ายนะครับ อย่างช่วงระหว่าง เอ่อวิ่งบนเขานะครับ ก็ บางทีมันรับเหลี่ยมเขามั่งต้นไม้มั่งอะไรมั่งเราอย่างบางทีเราแซงเนี่ยเราต้อง หรือว่าเราต้องให้จังหวะกับ รถ รถคันที่ เอ่อที่จะวิ่งสวนมานะครับ อย่างสายอำเภอลองจะเป็น ทางวิ่ง ทางวิ่งสวนกันเนาะ ก็ ต้องคอยให้สัญญาณไฟจากรถที่วิ่งสวนมานะครับ หรือว่ารถที่กำลังจะตามเรามาอย่างเราแซงไปอย่างนี้ครับ เราแซงคันแรกแล้ว ข้างหน้ามีรถวิ่งสวนมาเราก็ต้องตีไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ยังไม่ตบซ้ายทีเดียวนะครับ ก็ คาบคาบ คาบคาบเลนขวาหน่อยนึงนะครับ <laughs> ก็แล้วก็ตีไฟขวาให้นะครับคันหลังเพื่อที่ไม่ให้เขาแซงนะครับ ไม่ให้เขาแซงตามเราเพราะอันตรายเพราะจะมีรถวิ่งสวนพอเราตีไฟเสร็จแล้วก็ ตบเข้าซ้าย ตีไฟซ้ายนะครับ ก็จะเป็นอันรู้กันนะครับ ก็จะเป็นอันรู้กันเพราะว่า อย่างรถขนส่งอย่างสมัยก่อนเนาะ ก็เขาจะใช้กันอย่างนี้แหละครับ บางทีให้สัญญาณไฟมั่ง ตบไฟสูงแป๊บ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 เขาก็จะรู้ว่าอ๋อ อันนี้เป็นกฎ กฎกติกาในการใช้รถใช้ถนนนะครับ การมีน้ำใจให้กันนะครับ สามารถจะพบเห็นเจอในพวกรถใหญ่ครับเนี่ยครับรถ รถพ่วงรถบรรทุกนะครับ พวกนี้เขาจะมีน้ำใจนะครับเขาผ่านการฝึกอบรมมานะครับก่อนที่จะได้ใบขับขี่ครับ ก็ส่วนมากเลยนะครับส่วนมากก็จะทำอย่างนี้นะครับ คอยตีไฟให้นะครับ ที่เขาขับช้าเพราะรถบรรทุกหนักนะเขาก็จะตีคอยตีไฟอย่างเราทำท่าจะแซงเขา มองเห็นกระจกหลังแล้วแต่ ข้างหน้ามีรถสวนมานะครับเขาก็จะตีไฟขวาให้เรานะครับอันนั้นก็เป็นการแสดงว่าเฮ้ยห้ามแซงนะอะไรเงี้ยครับ มีรถมาอะไรเงี้ยก็เราก็จะรู้นะครับ เราก็จะชะลอ พอรถวิ่งสวนผ่านมาแล้วข้างหน้าไม่มีแล้วโล่งถนนโล่งเงี้ยยาวเลยเขาก็จะตีไฟซ้ายให้เรานะครับแล้วก็ แซงเข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับฟ้าสวยๆครับ <laughs> แต่คนใช้รถใช้ถนนส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะ ค่อนข้างใจร้อนนะครับส่วนมากครับ คนใจร้อนขึ้นนะครับสังเกตจากการใช้รถใช้ถนนนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ รถ บางทีก็รถใหญ่ก็มีนะครับ รถทัวร์นี่จะขับเร็วมากตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนก็ แปลกใจมากนะครับรถทัวร์นี่ขับเร็วครับ <laughs> ยิ่งขึ้นเขานะก็จะคอยจี้ตูดอยู่นั่นแหละนะครับก็เป็นอันเสียวนะครับหวาดเสียวนะครับ ซึ่งจริงๆก็ น่าจะคอยใส่ใจดูแลผู้โดยสารเนาะ บางทีเขานั่งเขาเสียวนะครับเสียว จะบอกก็ไม่กล้าบอกอะไรเงี้ยบางทีไปบอกก็โดนดุอะไรงั้นครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นบางคันนะครับ แต่บางคันก็ดีนะครับบางบางคันก็ดี ขับแบบ ใส่ใจผู้โดยสาร อันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะดูป้ายก่อนนะ สุโขทัยโอ้โหเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับ อันนี้เป็น อำเภอรู้สึกจะเป็นอำเภอ บ้านด่านลานหอยนะครับอันนี้บ้านด่านลานหอยนะครับ มีปั๊มเยอะแยะแล้วครับให้หยุดพักนะครับ หยุดพักล้างหน้าเข้าห้องน้ำนะครับเข้าเซเว่นดื่มกาแฟนะครับมีหมดเลยครับ บ้านด่านลานหอยก็เจริญนะครับ ก็ บ้านเมืองเขาก็นั่นครับ จากด่านลานหอยก็ พุ่งตรงไปนู่นเลยครับไป กงไกรลาศนะครับ กงไกรลาศก็ บ้านกลางพิษณุโลกนะครับ แป๊บเดียวก็ สิ้นสุดการเดินทาง ครับ บ้านด่านลานหอย ผ่านเมืองเก่านะครับ เมืองเก่าสุโขทัยเสร็จแล้วก็ไปทะลุ อำเภอกงไกรลาศนะครับจังหวัดเชียงเอ่อจังหวัดสุโขทัยนะครับ ถนนช่วงนี้ก็ดีนะครับดีดีครับช่วง บ้านด่านลานหอยไป ไปเมืองเก่านะครับ ถนนดีครับ วิ่งวิ่งสบายเลย อันนี้ หยอกล้อเล่นกันนิดหน่อยนะครับ แก้ง่วงนอนนะครับแย่แย่กันนะครับ <laughs> ลูกสาว กำลังโตเป็นวัยรุ่นนะครับก็ อารมณ์ก็จะแปรปรวนนะครับ <laughs> แปรปรวนนิดหน่อยนะครับ ขี้หงุดหงิดง่ายนะครับ อืม วัยรุ่นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกันทุกบ้านนะครับที่มีลูกเป็นวัยรุ่นนะครับก็จะเจอปัญหานี้นะครับก็ พ่อแม่ต้องใช้ความอดทนนะครับพยายามใช้ความอดทนมากนะครับก็เห็นคนที่เขา ที่เขามีประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เขาบอกว่า ช่วงมสองมสามนี่ก็จะ อารมณ์ก็จะแปรปรวนนะครับพวกพวกวัยรุ่นนะครับ พอพ้นช่วงนี้ก็จะดีละกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นทางแยกไปอำเภอศรีนครเมื่อกี้นะครับซ้ายมือนะครับ ถนนช่วงนี้ของสุโขทัยเนี่ยก็ สี่เลนเหมือนกันนะครับก็ ก็วิ่งสบายแต่ว่าก็จะมี ทางแยกไฟแดงจะมีไฟแดง ตลอดนะครับ ไฟแดงเยอะมากนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ก็มานี่ละ อันนี้ อันนี้จะเป็นบ้านกงนะครับเนี่ย ใกล้ถึงบ้านกลางแล้ว ใกล้แล้ว ก็วิ่งสายเชียงใหม่มาตากเนี่ยก็จะ วิ่งสบายนะครับอย่างที่บอกนะครับ วิ่งสบาย เพราะว่ามันไม่ขึ้นเขาสูงนะครับ อันนี้วังทองพิษณุโลกพิจิตรนี่แหละครับมาสิ้นสุดตรงแยกทางแยกนี่แหละครับก่อนเข้าเมืองพิษณุโลกนะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาเข้าเขตพิษณุโลกแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิ้นสุดการเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านมาจังหวัดตากนะครับแวะ หลายจุดเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ